นั่นนั่นนั่นเห็นโทรทัศน์
<laughs> เห็นโทรศัพท์บ่ได้ ยูทูบเบอร์หน่อย สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ หนาเวิงหนา มาเล่นกับยายนูยามแรงๆนะพี่น้อง แม่ยังขายของอยู่ ยายนูยังขายของอยู่เลยยิ้ม โอ้ย โทรศัพท์แม่เนี่ย ไม่มีที่ตั้ง สวัสดีค่ะ ติมมาเล่นกับยายนูค่ะ <laughs> หน้าตา
หน้าตา หน้าตาอะไรอย่างนี้คะ
แม่เขาเนี่ย
ธรรมดาสอง
ติมมานั่งเล่นกับยายนูตอนดึก เพิ่งตื่น ตื่นแล้วก็ไม่นอน คะเอายังจ้ะ
ข้าวหอมมาเท่าไหร่ เอาข้าวหอมเท่าไหร่ อัน อันนี้ธรรมดา อันนี้หอม
สามถุง สามก้อน
สองถุง
คนอะไรทำไมหน้าสั้นจัง คนอะไรทำไมหน้าสั้น ที่ห่อมากสุด เบิร์ดแค่นี้วะแม่
พอดีเห็ดหลานนะ แม่ปวดขา
เมนูกลับจะกลับสีเกตแล้วเพราะว่าเหนื่อย
มันปวดขาเว้ย
อ่ะอะไรกันจะอ่ะแม่เขาคายให้ มานั่งนี่เนาะ เสริมเขาจากซึ่งแม่
บ่ได้เสริม
เอาตั้งแต่โต๊ะคอโต๊ะถึงเขาเขาคอร์ดบอก
บ่เสริมใหม่อยู่ เอาให้เอาร้อยเดียวไหม เทื่อมันลอยกลัวมันเมื่อยนะ
อ่ะแม่จะขายของซอยเจนูอ่ะ
มันเมื่อยมันเมื่อยมันเมื่อย ลอยกลัวมันเมื่อยอร่อยเดียวอร่อยเดียวอร่อยเดียว ต้องให้พี่ไอติมนั่งนี่
เออนางขายของ
นั่งขายของนะคะ พี่ไอติมเป็นเท่าแก่นะคะ พี่ไอติมเป็นเท่าแก่ใช่ไหม
ใช่
เท่าแก่น้อยนะเนี่ย ดูซิดูซิเท่าแก่น้อยนะเนี่ย พี่ไอติม พี่ไอติมเรียกพี่เลิฟดิพี่ติม พี่เลิฟ
พี่เลิฟนอนแล้วโทรไปเมื่อกี้
พี่เลิฟนอนหรือยัง
ขอยังนี่แม่
หอม
ขอหอม
ไอติมเป็นเท่าแก่นะคะ
แม่อย่าไปนั่งฟังคุณเขาจะขายของ
ไอติมเป็นเท่าแก่นะรู้ไหม รู้ไหมเป็นเท่าแก่รู้ไหม
ยายลีน็อกไปแล้วยายลี ยายลีไปอาบน้ำอาบน้ำนอนแล้ว
ก็คนที่นางไดวะ
เอานางไหนแล้วเนาะนางกี่เข่าเสย
คนที่เก่ง คนที่เก่งค่ะ ขานี่มันก็สั่น ตัวนี่มันสั้นเกินรู้ไหม ตัวสั้นๆเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
แม่เขาแข็งกับเบิร์ดบ่
เออผู้สื่อน้ำ พอหน่อยติมมาหน่อยหนึ่งพอแล้ว ผู้หายไปสิเบิร์ดแล้วมั้ง ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ติมไปอยู่กับยายนูไหมติม
ไปไหม
โอ้ยกินข้าว
ไปถูบ้านช่วยพี่ไป ช่วยพี่ถูบ้านเลย ถูยังไงก็ไม่ทนไม่ทานหรอกบ้าน
มันเหนียวตลอดเวลา อาหารเก็บแน่แล้วละ
มันเหนียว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 อ่ะมองมองอ่ะมอง
ร่างไผ่นี่แม่
มองเท่าแก่นะนี่รู้ไหมเนี่ยเขาเป็นเท่าแก่นะเนี่ยตัวเล็กๆเออฉันประธานบริษัทใช่ไหม
ฉันคือประธานบริษัท
โอ้เนียมคนเนี่ยเอ้ย ถ้าเป็นสาวนี่ยันถือเขาตีอยู่หน่อย เพราะว่าแนมคนขับ
แนมคนเป็นตาสั่ง
นั่นเบิ่งในบอลเศร้าแนมได้เห็นบ่ จะเอาเรื่องให้ได้
แนมคนคักแห้งเพิ่นนี่
จะเอาเรื่องให้ได้แม่นบ่ ฮะ ไอติมจะเอาเรื่องให้ได้นานบ่ยอมวางตาเลย มีปัญหาไหม
มันสิว่าผู้ใดคือมายืดอวนอยู่นี่ <laughs> ผู้ใดมายืดอวนอยู่นี่
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อิหยัง ตัวนี้จะไปหยัง
ตัวนี้ ตัวนี้ของประธานเพิ่น
อ๋อท่านประธาน
ของประธานเพิ่น
โอ้ท่านประธานพนังตัวนี้บ่ได้เนาะมื้อนี้
ข้าวเหนียวเนี่ย ต้องประธานบริษัท
ประธานบริษัท
ท่านประธานบริษัท ตุ๊กตาวะน่ะ นะ คนหรือตุ๊กตาน่ะ คนหรือตุ๊กตา บายบาย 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 เขาเรียกตุ๊กตา นั่งดีๆ
หัวล็อกแรกล็อกแรก
ท่านประธานบริษัท ผมมองหน้าคนนี่เบิดเท่านั้นมองหน้า
พอไอติมเหลือไหลบ่
บ่หลายดอก สิเบิดที่ว่า เห็นอยู่
สามทุ่มแล้วนะคะตอนนี้
เห็นอยู่ห่างสองหลังสามถุง
สองทุ่มครึ่ง
พอดีจังหวะมันพอดีมันเป็นเห็นที่เอาเยอะกว่านี้
แม่ไม่ให้น่ะ
มีเพื่อสิเฮ็ด
แม่ไม่ให้น่ะติมติมติมอย่า กินนมแล้วนะยังมากินมืออยู่ ติมเอ้ย
มีคนหนึ่งหน่อยพยาง คนมันโดน ยางตะแม่ตะแม่ ยางไหนบ่
หอนมันอ่ะ
เอาออก
ว้าย
คือผู้ชาย
เศร้าน่ารัก
คือผู้ชายเลย เลี้ยงน้องมันเป็นของได้ไง
เอาอะไรคะ
เขา
อ้าว
น้องไอติม
ไปแล้ว ไปจากยางมาสองหลังไป ขากันดิ ติมไปอยู่ซีเกตกับยายนูไหม
ไปไหม
แม่เราบรับเลี้ยงมาแล้ว <laughs> เรามีธุรกิจ เรามีธุรกิจเลี้ยง
โมเมนต์บรับเลี้ยง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอะไร
ถ้ามึงส่งให้กูเลี้ยงน้องได้สองคน
จ้า เลี้ยงเองเนี่ยคุณเยลี่มาแล้ว เยลี่ไปอาบน้ำมา
บ่ทันได้อาบอยู่
อ้าวไปบ่ไปอาบน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำมึงหั่น ท่านได้อาบอยู่เนาะ
ตาเนี่ยนะ
คนคนเนี่ย
นั่นยังบ่แล้วอยู่เลยกับเบิด
เป็นใจไปก่อน
เตรียม เฮ้ เฮ้ยิ้มแล้วเว้ยกำลังตื่น
ยืน ยืน
แม่เล็บเล็บมันนี่บ้านบานเลย เล็บหลายแบบบ้านคือดอกไม้ เล็บคือพอมัน
เรียบบ่สวยเรียบบ้า
เย้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครเข้ากระโดด บนคนนะ
อีกแล้ว อีกแล้ว หาเรื่องมันใหญ่
เออ เป็นชายหัว
หาเรื่องวะ หาเรื่องอยู่บ่ ฮะเอ๊ ตายนะ
ไปละแม่บางคนอะไรกันแน่
เตรียม
หาเรื่อง
แม่บางคนน่ะบ่แม่นแนมเขาเดียวแนม
เอาข้าวหกสิบบาท
นั่งก่อนมันปวดขา
แม่เขา ข้าวเหนียวหัวสุดท้ายป่ะหรือว่าต้นนี้เบิดแล้ว
เอาข้าวมะลิสองถ้วยแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งก้อน
ฮะแม่ หอมสองก้อน
อันดากับดายายลี่กับยายนูเด้อบอก
ด่าฉันแล้วฉันไม่มาอีกแล้ว
แม่ข้าวเหนียวบ่ได้แพ็คบ่ได้มีขายหรอบ่นี่
มีอยู่บ่พ่ออยู่บ่ เบิร์ดแม่นบ่ ฮะ
มี
พ่อก็เจ้าบ่ คุณพ่อส่ง
เจ็ด
เหรอ พ่อส่งเขา
ให้มันพ่ออันไอ้ให้มันพ่อซ้ำกัน
ไหนพ่อส่งเขา
โอ้ยมันมาทำกับทางหัวมันเห็นอ่อยเลย
บ่หมายถึงว่าบ่แม่น หมายถึงว่าให้มันพ่อซ้ำกันกับโต๊ะนี่นะแม่
อ้อยจะหมดก็หมดนะ ฮะ
กับข้าวสวยนี่ข้าวเหนียว
หมอหอหนึ่งไอ้หลายเนี่ยนี่มันส่งเขาอยู่บ่
เหรอ
ฮะอ๋อมันก็ยังเหลือหลาย
บ่สิให้แล้วมานั่งขายข้าวเหนียวหยังก็ได้เมื่อข้าวสวยมันเบิด
สินางพายุคนนี้คน กระซ่าหมอสีเมียนเหือนเลย
เบิดแล้วแม่นบ่นั่นบ่ได้ขึ้นแม่นบ่
กินที่อย่างไรเมย์มึงสั่งให้เจ้า
อย่าบอกเดี๋ยวเขาก็ได้ยินในคลิปเด้อ
ยิ่งกระสาง
นี่กินเลยไปมานั่ง
ฉันไม่ชนแล้ว
ขาบวมหมดแล้ว
เย เยเลโนสั่งให้ปิดข้าวเหนียวด่วนปิดข้าวเหนียว
ปีนหดเข่าหอมไปเลยวะ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวเศร้าจบ
ปิดปิดเลยเพราะว่าเมื่อย
ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายอย่าดี
เอาไม่บายไม่บาย วันหลังเอาใหม่เนาะ วันนี้พอแล้ว
รอบหน้าไปใส่
เขาโศกให้มันครบยกเขาบริไปโศกลักษณะ มวยก็ฉลาดเนาะ
มวยสลาโซเคยครบอยู่
มวยฉลาดเขาชกให้ครบยกก็พอ
หนึ่งล้านมันอยู่เด็ก
เราจะไปชกให้ชนะเนาะ
ข้าวหอมเท่าไหร่คะ
เราอย่าไปชกให้ชนะถ้าเรารู้ว่าเราจะแพ้เราก็ชกให้มันครบยกไปเลย
สิบบาทค่ะพอไหม
สมศักดิ์ศรีใช่ไหม
พอดี
ชกสมศักดิ์ศรีหรือเปล่านะโอ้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 แล้วลูกก็จะตกบึ้ม
เฮ้ย
โอ้ยเราก็จะน้องปึ้ม
เขากล่องคือเรืออะไร
ใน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 เขากล่องที่เหลือ
ใส่อุ้ยใส่เสย เมื่อกี้มันใส่กูเดอทีม มันใส่ถัดประธานในจังใดเขาเป็นประธานบริษัท
แม่ มึงแน่มึงแน่มึงแน่มึงอ้อยมึงมันแน่มึง มึงแน่เมื่อกี้
ยังยังบ่ยังบ่เศร้าก็ก็เมื่อกี้เด้
อ่ะ
ยังแนมอยู่
ไอ้เมื่อยงานบ่ว่าจะถาม เมื่อยงานบ่ไอ้
แม่แล้วหงายหลัง
ไม้คือนี้มีเนี่ยใส่โอ้ โอ้
สามถุง
โอ้ โอ้
โต๊ะอีลีสละ
โอ้
อะไรพี่
โอ้
มาขายของซอยยายนู มาขายของช่วยยายนูตอนดึก
เนี่ย
ไม่น้อยติ้มต้องนั่งเก้าอี้นะคะเพราะว่าจึงลุกง่าย บริคำหัวแม่
มาดูโอ้ยลุก
อุ้ยแม่
ไอ้ลุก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  ผู้ใหญ่ตกวะนะ มันเข้าถูเลยล่ะ
ลุยเลย ลุยเลยติม
ไม่ถึงกี่เนี่ย ตีนกันน้อยมันกินยางแบบนี้นะ มันตีนมึงเนี่ย
พอไอติมเพิ่นยังขายของอยู่นะคะยังว่าปิดปิดดึก สามสี่ถุงคุณนะคะจ้ะ เอาใช่ค่ะข้าวธรรมดา
เอากี่ถุงคะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> เลี้ยงร้าน ติมอน คลิปนี้แม่น้อยติมกะ ต้นผ้าป่าอยู่นี่ก็มีนะคะพี่น้อง มีสองต้น เอ่อคนละหลาดนะคะคนละคนละถัง คลิปนี้ก็สิขอจบไปก่อนนะแม่สวัสดี เอฟ ซี นะสวัสดี เอฟ ซี นะ
สวัสดีค่ะ
มาพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็มา
สวัสดีค่ะน้องไอติมสวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็มาขายของซอยแม่ย่ำดึก
สวัสดีค่ะ
ไอติมมาขายของช่วยในยูตอนดึก สามทุ่มแล้วพี่น้องเดี๋ยวสี่ทุ่มพอเพิ่นปิดร้านเดี๋ยวจะพากันเขาเมื่อแล้วเนาะ แม่ แม่เอ่อแม่ของสาวไทยเนาะค่ะเพิ่นก็สิอยู่อีกสองสามมื้อแล้วเพิ่นก็สิเมื่อแล้วเนาะเพิ่นเมื่อยแล้วพี่น้องไข่บ่แม่ขายของจนไข่ <laughs> เกือบไข่นะคะเกือบไข่แตก คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะมาพอกันคลิปหน้านะพี่น้องอุ้ย มันมาให้คนหยอกแนวนี้ <laughs> คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ คลิปนี้แม่น้อยติ้มกับขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะมาพอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะ